ครับ ท่านผู้ชมช่องชุมพลคนรากหญ้าเนาะครับ ก็บ่ได้พบเจอกันหลายวันเนาะครับเพราะว่า ติดภารกิจในการ สามเขาอยู่เนาะครับ ก็เฮ็ดยากครับเฮ็ดหน้าปีนี้ว่านบ่เกิดเนาะครับก็ได้ทำการตกก้าไว้เนาะครับตกตะกร้าไว้ตาหนึงแล้วก็ทำการ ซ่อมหรือว่าสามเนาะครับ เพื่อให้ เขาเสมอกันเนาะครับ ก็ สามมาประมาณ3 อาทิตย์แล้วเนาะครับ ใช้ระยะเวลายาวนานเพราะว่า ทำเองเนาะครับเพราะว่าบ่มีต้นทุนที่จะไปจ้างแรงงานเนาะครับ ก็พยายามทำเองให้เยอะที่สุดเนาะครับเพราะว่าราคาเขาก็บ่ได้แพงอิหยังมากมายเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ ตอนนี้ขณะนี้เนาะครับเวลาประมาณ 6:30เนาะครับ 6:30 น.เนาะครับก็ออกมา เฮ็ดสวนแต่เช้าเนาะครับเพื่อว่า ตอนกลางวันแดดจะเขาจะฮ้อนเนาะครับแดดจะฮ้อนเนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้อากาศครึ้มเนาะครับเพราะว่าพายุเข้าเนาะครับมื้อนี้ก็มาปลูกมะเขือเนาะ ครับ ปลูกมะเขือเปาะไว้เนาะครับ เพราะว่าเพาะไว้ประมาณ1 เดือนแล้วเนาะครับ ต้องรีบปลูกเนาะครับ เดี๋ยวจะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับว่าพื้นที่ ของเฮาแค่1 งานเนาะครับ เฮาจะสามารถปลูกหยังได้บ้างเนาะครับพื้นที่เล็กๆเนาะครับสวนเล็กๆแต่ว่า เฮาจะปลูกหยังได้บ้างเนาะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตกลับกล้องไปติดตามเบิ่งนำกันเลยครับ ครับนี่ก็ เพิ่งปลูกมะเขือเปราะก็ยังบ่เสร็จเนาะครับ ก็ได้แค่แถวนี้เนาะครับไปนู่นจะปลูกตามริมขอบนี้เป็น ขอบบ่อเนาะครับ ขอบบ่อที่ลื้อดินออกเนาะครับ สวนเล็กๆของเฮานี่แหละครับก็ บ่เป็นสวนอิหยังใหญ่โตอะไรมากมายนะครับนี่ครับ อย่างแรกที่เฮาปลูกลงไปเนาะครับนี่ฝรั่งกิมจูเนาะครับ ครับ1 เดือนแล้วครับเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ผมจะใส่ขี้งัวนะครับ โอ้ยขี้งัวรอบโค่นต้นเนาะครับก็จะห่างประมาณคืบหนึ่งเนาะครับ ใส่ขี้งัวบางท่านก็บอกว่าหน้าฝนบ่ควรใส่ ปุ๋ยคอกนะครับเพราะว่าอาจจะเฮ็ดให้เกิดเชื้อราได้นะครับแต่ว่า ทางสวนก็มีแค่ปุ๋ยคอกนะครับก็ใส่ปุ๋ยเคมี ไปนิดหน่อยเนาะครับประมาณซ้อนแจงหนึงนะครับนี่ครับ อยู่กับต้นฝรั่งเขาจะเป็นแตงโมเนาะครับ ที่เขาหยอดเมล็ดไว้ที่ปลูกพร้อมกับฝรั่งเนาะครับก็เริ่ม แตกใบแตกยอดเนาะครับ ครับได้2อย่างแล้วนะครับ นี่ครับจะเป็นมะเขือเปราะนะครับต่อไป มะเขือเปราะพันธุ์เจ้าพระยานะครับที่ปลูกเพิ่งปลูกเมื่อกี้นี่ครับเนาะครับ ครับกับปลูก มื้อนี้อากาศครึ้มเนาะครับ เขาจะบ่เหี่ยวเนาะครับถ้าปลูกในตอนเช้าเนาะครับ อย่างที่3แล้วนะครับนี่อย่างที่4ก็จะเป็นกล้วยนะครับ ครับ กล้วยกำลังเดินถอดยอดเนาะครับ ปลูกได้ประมาณ1 เดือนแล้วคือกันเนาะครับปลูกพร้อมฝรั่ง ครับ ปลูกเง่าไปนู่นเนาะครับมะเขือเปราะกับกล้วยกับฝรั่งเนาะครับ ก็จะได้1 2 3 4อย่างนะครับ อย่างที่หานะครับนี่ครับ จะเป็นแตงไทยนะครับ ที่เขาปลูกไว้ ร่องกลางระหว่างฝรั่งนะครับกับ ต้นฝรั่งนะครับ ความห่าง3 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ เขาก็จะ ตรงนี้ครับเป็นแตงไทยนะครับ แตงไทยที่พันลูกเลี้ยวๆลี่ๆนะครับ นี่ครับระหว่างช่อง ฝรั่ง นะครับ ต้นฝรั่งนะครับ3 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ ตรงกลางจะเป็นแตงไทยนะครับ เบิ่งน้ำกันครับทางเบิ่งสวนเล็กๆน้ำกันนะครับ ว่าเขาปลูกยังไงแน่นะครับ ก็นับลงแล้วนะครับว่าได้กี่อย่างแล้วนะครับ ได้ประมาณหาอย่างแล้วนะครับ ครับแตงไทยครับเพิ่งจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ พรวนดินใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับ อย่างที่6นะครับก็จะเป็น มะละกอนะครับ ครับ ร่องกลางนี่ก็จะเป็น มะละกอนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะปลูกได้3 ต้นนะครับ แถวนี้ก็จะเป็น ระหว่าง ต้นฝรั่งนะครับแล้วก็ แตงไทยของเราจะเป็น มะละกอนะครับยังบ่ได้ปลูกนะครับเดี๋ยวไปหาต้นพันธุ์มานะครับ ช่วงนี้ยากสามเขานะครับยัง บ่มีเวลานะครับ เป็นอย่างที่6เป็นมะละกอนะครับ เป็นที่เล็กๆนะครับสวนเล็กๆนะครับ อย่างที่7นี่จะเป็นมะม่วงนะครับนี่ครับ ต้นมะม่วงที่เฮาได้เพาะเมล็ดเองนะครับเป็นมะม่วงกระสอมะม่วง น้อยมะม่วงใบโบกบ้านเฮานะครับครับ ปลูกไว้ตาม ขอบนะครับ ขอบนี้นะครับ อย่างที่7นะครับ นี่ครับ จะใส่พื้นที่เยอะหน่อยนะครับเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ครับได้อัปเดตให้พี่น้องมึงไปพร้อมกันนะครับนี่ถั่วฝักยาวประมาณ1 เดือนคือกันนะครับ ก็กำลังจะใส่ข้างวันนี้นะครับยาวไป ถึงนู่นครับ สวยงามนะครับถั่วปลูกหน้าฝนนะครับดูแล ง่ายๆนะครับแค่ เอามดให้อยู่นะครับนี่ครับมดเริ่มมาแล้วครับ ศัตรูตัวไล่นะครับ ของถั่วนะครับนี่ เริ่มมาแล้วนะครับต้องใส่ น้ำผงซักฟอกนะครับ ฉีดนะครับนี่ตัวเล็กๆนะครับมด เริ่มมาแล้วนะครับเขาจะพาเพียมานะครับ ครับ ถั่วฝักยาวนะครับยาวไปนู่นนะครับกำลัง สวยนะครับใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยคอกอีก คลิปหนึ่งนะครับ ว่าการใส่ทั้งสวนใส่แบบใดนะครับ ครับฝรั่งกิมจู ก็แตกยอดดีครับ หลังจากเดือนหนึงใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้ว รากเขาเดินแล้วเขาก็ บำรุงด้วยปุ๋ยครับ อย่างต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ฟักทองนะครับ เป็นฟักทองนะครับปลูกไว้นี่จะเป็น หลุมมะเขือนะครับ หลุมมะเขือข้างๆฟักทองแล้วก็ข้างๆต้นฝรั่งกิมจูของเฮานะครับ จะปลูกแบบ ผสมผสานร่วมกันไปเลยนะครับ บ่ให้เสียพื้นที่นะครับ พรุ่งนี้เช้าก็คงจะมาปลูกมะเขืออีกนะครับนี่ครับ นี่จะเป็น หลุมแตงไทยนะครับ สลับกันไปนะครับ ครับถั่วฝักยาว กำลัง สวยนะครับ ก็จะ เฮ็ดข้างให้เขาขึ้นเนาะครับ ครับ เป็นฟักทองนะครับ หลายอย่างนะครับรวมๆแล้วก็7-8 อย่างนะครับนี่ครับฟักทอง ปลูกง่ายครับดูแลง่ายนะครับ กลับมา อัปเดตขอบบ่อให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับ นี่จะเป็นบ่อปลานะครับ ก็ ยากภารกิจสามเขาก็ยัง บ่ได้เอา ล่ำมาให้หลายวันแล้วครับ เดี๋ยวเสาร์นี้ก็จะได้เอามาให้เขานะครับนี่ครับ ฟักทองกำลังแตกพุ่มนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับส่วนมากจะปุ๋ยคอกนะครับนี่ครับ ต้นฝรั่งกิมจูของเฮานะครับได้อายุเดือนหนึงนะครับ ปีนี้ก็ค่อนข้างจะฝนดีเนาะครับก็บ่ได้ค่อยได้ รดเนาะครับปลูกฤดูฝนนี่ปลูกต้นไม้บ่ค่อยได้รดน้ำเนาะครับ ฟักทองนี่ครับ จะได้ เก็บกินเก็บขายเนาะครับ มีอยู่มีกินเนาะครับปลูกแบบผสมผสานเนาะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นแตงไทยน้ำท่วมหลุมเขาเนาะครับ ก็จะบ่งาม เท่าหลุมอื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับ ที่เขาเพาะเมล็ดไว้ อายุถึง1 ปีเขาก็จะมาทำการเปลี่ยนยอดให้เขาเป็นมะม่วงพันธุ์ดีนะครับ ตามสไตล์สวนของเขาแหละครับเพชรแบบ ต้นทุนต่ำนะครับ นี่ก็อัปเดตไปเพียงแค่นี้นะครับนี่ครับสวนเล็กๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามครับสำหรับมื้อนี้ก็ ชุมพลคนรากหญ้าก็ ขอสวัสดีครับ